ตอนเช้าพอนิดตื่น ก็เลยเล่าให้นิดฟังว่านิดเมื่อคืนนี้พี่ได้ยินเสียงคนเดินอีกแล้ว
อืม
แล้วคราวนี้ตอนที่เดินอ่ะพี่ได้ยินเสียงเหมือนเขาเดินไปด้านนอกแล้วหมาเราสามตัวก็ไปยืนล้อมเห่ากันหมดเลย พอเราพูดกันปุ๊บทางคุณนิดจริงๆแล้วก็น่าจะตกใจหรืออะไรบ้างใช่ไหมเปล่าหันมามองเฉยๆแล้วบอกคิดไปเองหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกมันอาจจะไปเห็นตัวอะไร
ใช่
วิ่งขึ้นต้นไม้เป็นมุงเป็นแมวอะไรไปคุณพบพอเราเห็นนิดพูดอย่างนั้นอ่ะก็ไม่เป็นไรพูดไว้เผื่อตัวเองเจอแล้วกลัวเพราะตัวคุณพบเองไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
อืม
คุณพบบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ครับจนวันหนึ่ง เขาไปที่ทำงานแล้วเขาก็เจอเพื่อนที่ว่าเพื่อนคนนี้อยู่ในสาขานี้มานานแล้วแต่เคยเจอกันตอนที่ไปประชุมสาขาใหญ่กันก็รู้จักกันก็เลยเล่าว่าเนี่ยพักนี้กูไม่ค่อยได้นอนเลยว่ะกูเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้มึงคิดว่ายังไง
อืม
เพื่อนบอกว่ามันแปลกว่ะ
แปลกสิ
มันแปลกเพราะว่าจังหวัดที่ตัวคุณพบอยู่มันจังหวัดที่เขาเชื่อเรื่องการทำของใส่กัน
อืม
เขาก็บอกว่ามันแปลกกูว่ามึงมีคนทำของทำอะไรใส่มึงหรือเปล่าคุณพบบอกมึงจะบ้าเหรอสมัยนี้ไม่มีอะไรแล้วตัวเพื่อนบอกว่ามีมึงเชื่อกูมี
อืม
แต่คราวนี้ใครทำใส่มึงมึงลองคิดดิตัวคุณพบบอกตั้งแต่ย้ายมาปัญหากับหัวหน้าก็ไม่มี
อืม
ปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็ไม่มี คราวนี้ตัวเพื่อนก็เลยบอกว่างั้นกูว่านิด
อืม
ตัวคุณพบก็บอกมันจะเป็นนิดได้ยังไงในเมื่อเรารักกันดีไม่มีปัญหาอะไรกันเลย
อืม
ตัวเพื่อนก็เลยบอกว่างั้นมึงลองนึกเมื่อก่อนตอนมึงอยู่คนเดียวมีแบบนี้ไหม
อืม
แล้วตั้งแต่นิดเข้าไปมึงเจอแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ตัวคุณพบก็เริ่มคิด จริง
เออ
ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นไม่เคยเจออะไรเลยแต่ตอนนิดเข้ามาเขาเจออะไรแปลกๆแต่จะให้ไปปักปำเมียสุดที่รักของตัวเอง
อื
ว่า
ม
ทำของใส่กูเหรอ คุณพบก็ทำไม่ได้ครับเพื่อนก็เลยว่าเอางี้ ธรรมดาเวลาทำของพวกเสน่ห์พวกอะไรพวกนี้มันจะต้องมีของพวกนั้นอยู่ใกล้ตัวแน่ๆลองไปค้นดูไม่ว่าจะเป็นในกระเป๋าของนิดหรือจะเป็นของใต้เตียงของอะไรพวกนี้ลองค้นดูกูว่ามึงต้องเจอ
อา
ตัวคุณพบก็เลยเอายังไงดีวันแรกผ่านไปครับคุณพบไม่ทำ จนวันที่สองยังเจอแบบเดิมอีกไม่ว่าจะเป็นหมาที่อยู่ด้านนอกไปไล่เห่า
อืม
เห่าตามต้นไม้ทั้งที่ไม่มีอะไรอยู่เลยในบ้านได้ยินเสียงคนเดินแต่ที่ตัดสินใจว่าจะทำคือวันนั้นคุณพบนอนอยู่เขาบอกว่าเขาเห็นเงาดำๆมายืนข้างเตียง
อืม
แล้วก็ยืนมองเขาแล้วเหมือนเอื้อมมือจะจับเขา เขาก็สะดุ้งขึ้นมาเลยใช่สะดุ้งมาแล้วมองอย่างนี้ไม่เจออะไรแล้วพยายามเขย่านิด
เหรอ?
แล้วก็บอกนิดนิดเมื่อกี้พี่เห็นแบบนี้ ปรากฏว่านิดก็หันมาไม่มีอะไรหรอกคิดมากนอนนอนนอน นิดก็ไม่สนใจอีกแล้วตัวคุณพบเองตอนเช้าก็เลยนึกถึงคำที่เพื่อนบอกว่ามันต้องมีอะไร